จะบอกว่าแม่เอไม่ได้ไปทาน kfc นานมากๆเลยค่ะ ร้องไห้เลยค่ะ
สวัสดีวันหยุดจากบ้านแม่เอค่ะ วันนี้แม่เอจะพาเด็กๆมาทาน kfc ค่ะ kfc คนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าเคนตักกินะคะ ส่วนสามีแม่เอเนี่ยเป็นคนคันไซก็จะพูดสั้นๆว่าเคนตะนะคะ ถ้ามาญี่ปุ่นก็ถ้าพูด kfc เขาอาจจะไม่รู้เรื่องนะคะ แม่เอแนะนำให้พูดว่าเคนตักกี้จะดีกว่าค่ะ
何？
ไฟแดงต้องหยุดนะคะ หยุดไฟแดงค่ะ
イェーイ。
จากอากาชิงโกมินามิเซเตะ
วันนี้นะคะ แม่เอก็ปั่นจักรยานพาลูกไปทาน
うん、見せた。
kfc ที่อำเภอใกล้เคียงนะคะ เพราะว่า
はーい、レッツゴー。
อำเภอที่แม่เออาศัยอยู่ไม่มีร้าน kfc ค่ะ
綺麗だよね。
ซึ่งก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ ที่จะเดินไปต้องปั่นจักรยานค่ะ
はい、工事中です。
วันนี้เราไปกันสามแม่ลูกค่ะ เพราะว่าสามีแม่เอขออนุญาตพักผ่อนนะคะ
工事中。
เนื่องจากไม่ค่อยสบายค่ะ แม่ก็เลยเหมาดูแลลูกทั้งสองคนค่ะ
イエーイ。
นานแล้วค่ะประมาณเกือบห้าปีแล้ว
やった。
ที่แม่เอไม่ได้ไปซื้อ kfc มาทานหรือไปนั่งทานในร้าน kfc เลย วันนี้ลูกสาวแม่เอก็ดูโฆษณาทางทีวี ลูกบอกว่าอยากทาน แม่เอก็เลยจะพาลูกไปทานค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเด็กๆจะรู้สึกอย่างไรเมื่อมาทาน kfc ครั้งแรกที่ร้านค่ะ ครั้งแรกในชีวิตของเด็กๆเลยนะคะ
そんなことない。ไม่กลัวก็ไม่กลัวก็
ผู้กดน้ำไอ้จัง
เออ駐車場。
ผู้ชาร์จอที่จอดรถจิโดห้ามใกล้ถือว่า
自動販売機。
ที่กดน้ำที่กดน้ำ
ピコナ。自動販売機かい。いい天気です。イェイ。
ไฟแดงนะคะ สัญญาณไฟนะคะ รอสัญญาณไฟ เราต้องดูไฟแดงเนาะ
大丈夫ママ。アイラが降りて走って。
นู่นค่ะ kfc อยู่ตรงนู้นนะ ตอนนี้ติดสัญญาณไฟนะคะ จักรยานแม่เออยู่นี่นะคะอ่ะเด็กๆไปดูเมนูละ ไหนหนูจะกินอะไรลูก
さあ、てか。
หืม
こっち。マー君これ無理やろ。こっちは？
ปาจะกินอะไรเดี๋ยวแม่ซื้อให้นะแต่กินให้หมดนะไหนพี่เอน่าสั่งเซตอะไร มีไก่สามชิ้นนะคะ อันนี้นะ
トマト。
แล้วก็อันนี้คือโปเตโต้
これはアップルパイミニ。で、これがポテト。
แอปเปิลพาย อืม อันนี้อะไรคะ แกะสิไอ้จังแกะสิ
わからない。
อันนี้ไก่แบบเผ็ดนะคะ
わからない。貝。
คืออะไรลูก
貝。貝。
ไก่ ไก่ ไก่
ないないと。
ไก่ ไก่ไม่มีกระดูก
といと。
นะ
これマー君の多分。
ไก่อะ
はい、これマー君の。
เมลอนโซดานะคะ
だけど。
มีอยู่ในเซตนะ น้องไอนาสั่ง อันนี้แม่เอสั่งกาแฟไซส์ S
あとにこ。
อันนี้นะ ราคารวมทั้งหมดนะ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเยน นะคะ
食べていい？
โดโซ
パパいただきます。
โดโซ
いただきます。
ใช่ โดโซ
まずはこれ買ってから。
แม่เอสั่งไก่แบบเผ็ดนะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยแปดสิบเยนนะคะ สั่งมาสองชิ้นเนี่ย ชิ้นละหนึ่งร้อยแปดสิบเยนนะ ก็หนึ่งร้อยเยนก็ประมาณสามสิบบาท ตีประมาณ อ่ะ ชิ้นละห้าสิบบาทได้ไหม เป็นไงบ้างไอ้จังอร่อยไหม อร่อยไหมโออิชิ อร่อยครับ อันนี้แม่เอ๊ขอซอสมะเขือเทศมานะ จริงๆถ้าอยู่บ้านเรานะ ประเทศไทยจะมีซอสพริกนะคะ อนุญาตทานก่อนนะคะ สมใจไหมลูก น่า อ่ะกินไปกินให้หมดเลยค่ะ ไม่ต้องห่อกลับบ้านเนาะ นี่อ่ะ น้องมานะ อันนี้แอปเปิลพายลูก ทาเบรุ อืม แอปเปิลพายไก่ไร้กระดูกลูก หนูกินเลยลูก
กินない。
นะ โอเคนะแบบเผ็ด ไปเก็บ พี่หน้าไปเก็บแล้วเอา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 มานะอย่าจับเดี๋ยวแม่จัดการเองลูก
ママ、ママ、
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้พลาสติก
マ。こっちは
มาคุงออกมาลูก
マック。こっちマック。
อันนี้กระดาษ
こっちは
กระดาษอ่ะ กระดาษกระดูกเอาไว้นี่ลูก
終わった終わった。
กิน kfc เสร็จแล้วค่ะ
เย้
นะ ไอ้น้าจังกินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินเล่นโชว์เทงไกกันค่ะ เดินชมตลาดวันอาทิตย์นะ ร้านปิดก็เยอะนะ อันนี้ร้านตัดผมนะ มานะตัดผมไหมลูก แม่พาตัดผม ผมมาสั้นเตอตัดผมไหมลูก ได้ลูก ไอ้น่าจังจะไปร้านปาจิงโกะโอ๊ยไม่ได้ลูก โมโคดโมดะแม่
うん、
อืม ดูร้านปลาไหลนะ โอโมจิ
やめて。
食べたいの？
ダメ。
うん。
こっちママ、こっちママ。
ไอจัง食べたいどれ？
え
あー、そうですか。
ママ、
します。
これはダウ
はい。
に、ダウ。来た。
มาคุงออยเด้ไอจังออยเด้
お前ナイスや
น้องกลัวไอจัง
こっち。
ไอจังดูน้องนะลูกระวังน้องล่วงค่ะ
ここ危ないからやめやめ。
น่ะเอออันตรายอ่ะปะ
大丈夫？高い。いくよー。おっと。
ตอนนี้นะคะแม่เอก็พักระหว่างทางนะคะ แวะสนามเด็กเล่นนะคะ ปั่นจักรยานเหนื่อยค่ะ พาลูกไปทาน kfc ที่อำเภอข้างๆ ตอนนี้ก็กลับเข้ามาในเขตอำเภอใกล้บ้านของตัวเองแล้วค่ะ ก็ออกกำลังกายนะคะ การเลี้ยงลูกนะคะ การให้ลูกออกกำลังกายแล้วตัวเองออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่ควรทำนะคะ
ตอนนี้แม่เอก็ให้เด็กๆปล่อยพลังงานค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ให้เขาเล่นตอนกลางวันนะคะ ไม่ได้ปล่อยพลังงานงานเข้าแม่เอแน่ๆเลยค่ะ แล้วโดยเฉพาะวันอาทิตย์เนาะ ก็อยากพักผ่อนกันค่ะ แม่เอมีเรื่องจะเล่าก็คือว่าแม่เอเนี่ยอยากจะบอกว่าแม่เอไม่ได้ไปทาน kfc นานมากๆเลยค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่าแฟนแม่เอนะคะ สามีแม่เอเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นที่แบบว่า ไม่ชอบ kfc เอาซะเลยค่ะ ไม่ทานเลยค่ะ ตั้งแต่แต่งงานกันมาแม่เอไม่เคยเข้าไปทาน kfc กับสามีเลยค่ะ แล้วก็ซื้อซื้อถึงจะซื้อกลับบ้านสามีก็ไม่ไม่ทานค่ะ เพราะเขาบอกว่าไม่อร่อยไม่ชอบเป็นอาหารที่เขาไม่ชอบมากเลย อาหารที่ถ้าจะให้ทาน kfc เนี่ยเขาทานคาราเกะไก่ทอดคาราเกะของแม่เอเนี่ยจะอร่อยมากกว่าอร่อยกว่าเยอะอะไรเงี้ยเขาบอกว่า kfc เนี่ยทั้งแพงแล้วก็ไม่อร่อย ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะคะ แต่แม่เอคิดว่าอาจจะเป็นความชื่นชอบส่วนบุคคลแม่เอมาที่ญี่ปุ่นใหม่ๆนะคะ แม่เอก็มาทานแม่ก็ตกใจเหมือนกันค่ะแม่เอเข้าใจว่า kfc เนี่ยจะรสชาติเดียวกันเหมือนกันทั่วโลกแต่จริงๆมันไม่ใช่ค่ะของไทยอร่อยกว่าจริงๆค่ะของไทยเนี่ยแม่เอมีความความความคิดเห็นส่วนตัวต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะว่าแม่เอคิดว่าที่ไทยเนี่ยทำอร่อยแล้วก็กรอบค่ะแล้วก็รสชาติหมักไก่เนี่ยจะถึงมากกว่าส่วนของญี่ปุ่นน่ะจะดูจืดๆนะคะแต่ว่า เราก็ต้องมาดูบริบทด้วยนะคะว่า คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ทานรสจัดค่ะอาหารญี่ปุ่นก็ค่อนข้างจะแบบว่า เรียกว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเลยก็ได้ค่ะอาหารญี่ปุ่นจริงๆนะเขาก็ไม่ได้แบบว่าทานรสจัดรสเข้มข้นรสแซ่บอะไรเหมือนประเทศเรานะคะ บ้านเรานี่จะต้องมีความแซ่บนะคะแล้วก็ มาทาน kfc ถ้าประเทศไทยจะมีทั้งซอสพริกซอสมะเขือเทศใช่ไหมถ้าญี่ปุ่นเนี่ยถ้าไม่ขอก็ไม่ได้นะคะซอสพริกไม่แม่เอไม่เคยขอค่ะจะขอแต่ซอสมะเขือเทศนะคะ ซึ่งคิดว่าซอสพริกก็ไม่น่าจะมีค่ะก็น่าจะมีแค่ซอสมะเขือเทศเนาะแม่ก็ไปขอเนี่ยวันนี้ไปกินครั้งล่าสุดไปทานนะคะในรอบสี่ปีกว่านะคะ ก็คือตอนนั้นแม่เอท้องค่ะแม่เอก็มีความรู้สึกว่าท้องแก่นะบอกสามีว่าเนี่ยทำไมเธอไม่พาไปทานในสิ่งที่ฉันอยากทานเนี่ยฉันอยากไปทาน kfc มากเลยทำไมเธอไม่เคยพาฉันไปทานเลยอะไรเงี้ยสามีก็ตกใจเนาะคนท้องเนาะอยากกินไก่ทอด ร้องไห้เลยค่ะสามีก็ตกใจเลยขับรถพาไปจอดที่หน้าร้านนะเขาก็บอกว่าลงไปซื้อไปแต่ว่าซื้อกลับบ้านนะ ไอ้หน้าจังไอ้หน้าจังเนี่ยตอนนั้นก็สามขวบครึ่งค่ะสามขวบครึ่งเนาะแม่ก็จูงลูกไปในท้องก็มีน้องมานะอายุแปดขวบ เอ้ยไม่ใช่ท้องแปดเดือน มานะท้องแปดเดือน แม่เอก็ จูงลูกไปแล้วก็ไปสั่งไก่กลับบ้านตอนนั้นก็ปาดน้ำตาไปซื้อไก่เนาะน้อยใจสามีไม่พามานั่งทานไก่ก็อยากมีโมเมนต์ทานกับแฟนนะคะแต่แฟนก็ไม่กินค่ะ ก็เพิ่งมา นึกขึ้นได้ตอนหลังก็ขำตัวเองเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆการแต่งงานกับ คนคนหนึ่งค่ะการใช้ชีวิตคู่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องชื่นชอบเหมือนกันเลยก็ได้ค่ะบางทีแม่เอก็ไม่ชอบทานอย่างเช่นแม่เอไม่ค่อยชอบทานโซบะเงี้ยแฟนเขาก็ไม่บังคับให้ไปทานด้วยนะคะถ้าเขาชวนก็แบบรู้สึกโอ้ไม่อยากไปอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนอารมณ์ที่แบบว่าไม่ไม่อยากทาน kfc แต่เขาไม่ไปทานด้วยค่ะ แม่เอก็เข้าใจเขาค่ะก็เลยไม่เซาซีแล้ววันนี้นะคะลูกแม่เอน้องไอน่าจังนะคะดูโฆษณาทีวีค่ะแบบว่าอยากทาน kfc นะคะเพราะว่า ตัวเองอ่ะ เกิดมาน้องอาน่าแปดขวบแม่กับพ่อไม่เคยไปทานพาไปทาน kfc เลยค่ะ เพื่อนก็คงจะไปทานแล้วก็มาเล่าให้กันฟังนะคะแม่เอก็มีความรู้สึกว่าโอ้ลูกอยากไปแม่ก็ต้องจัดให้ค่ะแม่ก็รู้แล้วต่อไปเนี้ยแม่เอไม่ต้องไม่ต้องไปชวนสามีแล้วค่ะแม่เอมีเพื่อนทานแล้ววันนี้ลูกทานแบบว่ามีความสุขทานแบบว่าเหลือแต่กระดูกแบบอร่อยอร่อยมากเลยค่ะแม่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเรามีเพื่อนทานแล้วถามว่ารสชาติก็ วันนี้แม่เอสั่งแบบเผ็ดมาค่ะสั่งแบบเผ็ดรสชาติก็พอไปได้นะก็พอใช้ได้นะ ความอร่อยแม่เอว่าก็โอเคในระดับหนึ่งเลยค่ะส่วนที่ลูกทานก็ทานแบบรสจืดๆเหมือน เหมือนอะไรอะเหมือนอาหารญี่ปุ่นเหมือนคนญี่ปุ่นเขาสั่งกันนะคะ ก็แม่เอก็อยากทานแซ่บก็สั่งแบบเผ็ดก็แล้วกันนะคะซึ่งแต่ละฤดูแต่ละแคมเปญนะคะ ฤดูกาลต่างๆรสชาติไก่ต่างๆก็ออกมาไม่เหมือนกันค่ะก็ญี่ปุ่น นะคะก็แบบญี่ปุ่นนะคะตามซีซั่นเลยค่ะแม่เอไปตอนนี้ก็มีรสเผ็ดแม่เอก็เลยสั่งแล้วก็สะใจถูกใจค่ะ เนาะวันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ทำโว vlog ค่ะ vlog vlog ในประเทศญี่ปุ่นแม่ไทยในญี่ปุ่นเลี้ยงลูกนะคะแม่เอเป็นไม่ใช่แม่เลี้ยงเดี่ยวนะคลิปส่วนมากที่ออกไปนะคะบางครั้งสามีแม่เอก็ไปด้วยนะแต่เขาไม่ออกกล้องค่ะเขาเป็นคนที่ไม่ชอบออกสื่อมีความเป็นส่วนตัวสูงญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะแม่เอก็เลยเหมือนแบบว่าชีวิตแม่เอมีแค่ลูกนะคะจริงๆสามีก็มีอยู่เบื้องหลังแต่วันนี้สามีสามีแม่เอเนี่ยไม่ได้ไปด้วยจริงๆค่ะ ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาติดตามเป็นกำลังใจให้แม่เอแล้วก็รับชมวิดีโอของแม่เอนะคะยังไงก็อย่าลืมเพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจแม่เอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปในช่องแม่เอนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะกับแม่เอ MaeAeey Osaka ค่ะแม่ไทยในญี่ปุ่นเลี้ยงลูกในญี่ปุ่นโอเบนโตอาหารและแรงบันดาลใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แพลนให้ดูเด็กๆนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็เล่นกันนะคะ เด็กๆบอกว่าร้อนแล้วนะคะ ประมาณ สิบสี่ องศาได้เนาะวันนี้วันอาทิตย์นะ เมย์ก็จะให้ลูกเล่นประมาณ อีก สิบ นาทีนะคะ แม่เอก็จะต้องรีบกลับบ้านไปรีดผ้านะคะ เพราะว่าวันจันทร์เนาะเด็กๆต้องรีดผ้าใส่เสื้อผ้าไปโรงเรียนเนาะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็เช็คต่างๆนะคะ งานแม่บ้านญี่ปุ่นก็มี เยอะแยะทั่วไปค่ะ อย่างน้อยก็ต้องรีบกลับไปเตรียมอาหารเย็นค่ะ บ๊ายบายไปจริงๆละ อ่ะใส่รองเท้าลูกดูมีหินไหมเนี่ย กลับบ้านครับ
おちべべ。
ไอ้จังเราอะ
お尻ペンペンじゃないから。
ไอ้จังระวังโดนน้องค่ะ ใส่รองเท้าระวังโดนน้องลูก
わかった。
มานะใส่ทีละข้างครับใส่ทีละข้างครับ
お尻ペンペンだ。お尻ペンペン。
เนี่ยดูเด็กๆใส่เสื้อตัวเดียวแล้วค่ะ บอกว่าร้อน ไอ้จังทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะลูก
この中に石入った。
เอาเอาเอา
なんか行きたいか？
อืม เอาหินออกก่อนลูก เอาเคาะเคาะเอาหินออกนะคะ
ここなんか。
มานะบ๊ายบายบ๊ายบาย กลับบ้านครับ
언젠가부터였을까? 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.